วันนี้เราจะมาดูพ่อเรากันว่าพ่อเราเขาจะลงจากเนินได้ไหม
ได้ไหม นะคะหาตัวนี้ด้วย
เอาแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย นี่นะคะพ่อเรากำลังลงไปแล้ว
ขึ้นได้แล้ว
พ่อไปได้แล้วค่ะ
เอาตรงนี้
เอาตรงนี้
ตรงนี้ไม่เคยลองเลยว่ะ
ลองดิ
เรานี่ยังให้พ่อ ยังให้ลูกเลย
หนึ่งสองสาม
ฟู
อืม
ขึ้นได้แล้วตาลูกบ้าง
ไม่
มาเลยตาลูก ขึ้นมา เกือบแล้วไม่เป็นไรเอามานี่บ้าง อันนี้มา เวียงมาแรงให้มันมีแรงมันจะได้ขึ้นได้ถ้ามันแรงไปไม่ถึงมันจะขึ้นไม่ได้ มามา ไปเรื่องเวียงตัวลงเลย
เราก็ไม่เป็นไร
เวียง ล้มก็ไม่เจ็บ ตั้งขาขึ้นเออมานี้ได้แล้วต่อไปมานา เร็วๆ ดูที่มานีขึ้นได้หมดเลยน่ะน่ะ มานีขึ้นได้แล้วมานามา ไม่ขึ้นไม่ได้หรอกต้องไต่แล้วอ่ะ ปึ๊บ อ่ะขึ้นมา อ่าตอนนี้มานาขึ้นบ้าง ดูมานีดูมานีเล็บน่ะเอามานาไป ไปทำเหมือนพี่เลย ทำให้ตัวเองมีแรงขึ้นไปลง ตั้งขาขึ้น เออเกือบแล้วอ่ะอีกทีนึง วิ่งมา ไปตั้งขาขึ้น โอ้โห ลง มันไม่ขึ้นหรอกแรงไม่ถึงโอ้โห พอไหวอ่ะ เอาใหม่ไม่เอา ต้องลุกมายืนเลย เอาใหม่เวียงไปอีก สุดยอด โอเค